สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเปิดไพ่ คุยกันในแรนดอมที่ว่าข้อความส่งตรงจากใครคนนั้นถึงคุณตอนนี้นะคะ พลังงานแรนดอมนะคะ สามารถรับชมได้ทุกท่านเลยนะคะ ทุกเพศทุกคนนะ ไม่จำกัดวันเวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ สามารถรับชมได้ตลอดเลยนะคะ พลังงานแรนดอมนะ ขอดูข้อความเลยค่ะ ข้อความส่งตรงจากใครคนนั้นนะคะ คนที่คุณคิดไว้ในใจนะคะ อยากจะบอกอยากจะพูดอะไรกับคุณผ่าน ส่งผ่านทางไพ่การ์ดข้อความนะคะ ขอการ์ดข้อความของใครคนนั้นเลยค่ะ ใบแรกนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะทะเลาะกันบ่อยแค่ไหน ฉันก็ยังต้องการคุณ ให้อยู่ในชีวิตอยู่ดี ใบที่หนึ่งนะคะ ชัดเจนเลยนะคะ ข้อความที่ใครคนนั้นส่งตรงถึงคุณนะ ต่อไปเลยค่ะ คุณคือรักแท้รักเดียวที่ฉันมี ชัดเจนนะคะ ต่อไปเลยค่ะ ที่รักแค่บอกฉันทีว่าฉันจะหาคนที่เหมือนคุณได้ที่ไหน ข้อความที่ใครคนนั้นอยากฝากมาบอกคุณนะคะ ตอนนี้ฉันไม่เหมือนคนเดิมที่คุณเคยรู้จักอีกแล้ว ฝ่ายนู้นกำลังจะบอกว่าถ้าในอดีตเป็นคนที่ทำตัวไม่น่ารักนะ ตอนนี้ก็คือว่า ปรับปรุงตัวใหม่เพื่อคุณแล้วนะคะ ใบต่อไปเลยค่ะ ฉันไม่มีความสุขเลยนะ ตั้งแต่ไม่มีคุณนะคะ ไม่มีความสุขเลยนะคะ คุณเป็นได้แค่เพื่อนกับคนที่คุณตกหลุมรักไม่ได้หรอก อืม ไม่ต้องการสถานะเพื่อนนะคะ อยากจะลึกซึ้งมากกว่านั้นนะ ฉันรอคอยที่จะได้พบคุณทุกวันเลยนะ ยังเฝ้าหวังยังคาดหวังนะคะ ถ้าในคนที่ไม่ได้พบได้เจอกันแล้วนะคะ ฉันแค่ไม่เชื่อในรักแท้ อืม คุณน่าจะให้บทเรียนกับใครคนนั้นนะ ว่ารักแท้มีอยู่จริงนะคะ ฉันหยุดมองหน้าคุณไม่ได้เลย ใครคนนั้นน่าจะเซฟรูปของคุณเก็บไว้ในมือถือนะคะ ฉันห่วงใยคุณมาก แต่คุณไม่ค่อยห่วงใยฉันเลย นั่นคือปัญหา อืม เรื่องจริงเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ ฉันขอโทษนะ ที่ทำให้คุณผิดหวัง อยากให้คุณให้โอกาสให้อภัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับเรื่องที่ผ่านมานะ ฉันทำผิดพลาดและตอนนี้ฉันกำลังรับผลของมันอยู่ ฟีลแบบเหมือน เข้าใจในสัจธรรมชีวิตนะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่าตอนนี้รู้ซึ้งแล้วนะว่าตั้งแต่ไม่มีคุณน่ะ มันเป็นยังไงนะ อะไรในชีวิตหลายๆอย่างอาจจะไม่โอเคเหมือนแต่ก่อนนะคะ ตั้งแต่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตนะ พลังงานของใครคนนั้นนะคะ เดี๋ยวผู้อ่านขอจัดหน้าไพ่สักครู่นะคะ ใบต่อไปเลยค่ะ บางทีฉันอาจถูกลิขิตมาให้อยู่คนเดียวก็ได้ อืม ผู้อ่านว่าใบนี้น่าจะหมายถึงคุณนะ ฉันเป็นคนเดิมเสมอ คุณคนเดียวที่เปลี่ยนไป อันนี้ก็น่าจะเป็นคุณนะ คุณค่อนข้างเป็นคนหนักแน่นมั่นคงนะคะ คุณไม่ใช่ตัวเลือกนะ คุณคือคนสำคัญของฉัน ฝั่งนู้นนะคะ ฝากมาบอกเลยนะว่าตอนนี้เหมือนกับ รู้ใจตัวเองแล้วนะคะ ถ้าในอดีตเคยให้คุณเป็นตัวเลือกอะ ตอนนี้เวลานี้เหมือนกับอยากจะฝาก ไพ่มาบอกคุณนะว่าไม่ใช่นะ คุณไม่ใช่ตัวเลือกนะคะ ใบต่อไปเลยค่ะ ฉันเกลียดที่ฉันยังคงเฝ้าหวัง อืม รอคอยการติดต่อจากคุณนะ ฟีลแบบว่าอยากให้คุณกลับมา อยากให้คุณกลับมา กลับมาเหมือนเดิม ไปต่อไปเลยค่ะ ฉันเกลียดตัวเองเพราะฉันหยุดรักคุณไม่ได้เลย ค่อนข้างรู้ใจตัวเองแล้วนะคะ ว่าเวลานี้นะต้องการคุณมากที่สุดนะคะ ฉันขอโทษนะ ที่วันนั้นฉันพูดไม่ดีกับคุณ อืม ฟีลแบบอยากขอโอกาสจากคุณนะ อยากให้คุณยกโทษให้ ไม่มีใครรู้หรอกว่าวันนั้นฉันร้องไห้มากแค่ไหน เอ่อ ใบนี้นะคะ เป็นไปได้ทั้งพลังงานของคุณแล้วก็คู่กรณีนะ น่าจะเป็นฟีลแบบต่างฝ่ายต่างเสียใจนะคะ ถ้าคุณจากไปโดยไม่มีเหตุผลก็ไม่ต้องกลับมาพร้อมคำแก้ตัว ใบนี้น่าจะเป็นคุณฝากไปบอกคู่กรณีนะ ถ้าในอดีตคู่กรณีเป็นคนที่เทคุณไปก่อนนะคะ เราไม่ควรไปไกลกว่านี้ พลังงานใบนี้น่าจะหมายถึงคนที่อยากจะหยุดอยากจะพอแล้ว ก็คือไม่เปิดโอกาสแล้วนะคะ ฉันไม่เคยหยุดรักคุณเลย ฉันแค่หยุดแสดงมันออกมา คนเย็นชาเฉยเมยนะคะ ยอมอ่อนยอมลดอีโก้แล้วนะ เมื่อคุณไม่ได้อยู่ใกล้ๆหัวใจฉันมันคล้ายจะหยุดเต้นเลยนะ พลังงานตอนนี้คือเหมือนอยากให้คุณมาอยู่เคียงข้างนะ ใบต่อไปเลยค่ะ ฉันรักคุณมากกว่าที่คุณจะรู้ได้ บอกรักเมื่อตอนสายไปหรือเปล่าคะ พลังงานไพ่ใบนี้นะ เดี๋ยวขออีกสี่ใบนะคะ ฉันปรารถนาจะแต่งงานกับคุณเลยนะ คุณพระ ชัดเจนเลยค่ะ คุณคือคนที่ใช่นะคะ ตอนนี้นะ เมื่อใดก็ตามที่ฉันได้ยินเสียอืม ขออภัยค่ะ เมื่อใดก็ตามที่ฉันได้ยินชื่อคุณ หัวใจฉันก็เต้นแรง ยังรู้สึกถึงคุณ ยังมี passion กับคุณนะคะ ฉันร้องไห้จนหลับไปเลยนะ เฝ้าคิดถึงคุณนะ feel แบบพออยู่คนเดียวก็เหงาก็เศร้าแล้วรู้สึกถึงคุณมากนะ ฉันหวังว่าชีวิตจะมีปุ่มย้อนเวลา อืม ใครคนนั้นนะคะ ใบปิดสุดท้ายนะ ค่อนข้างอยากจะขอโอกาสจากคุณอีกครั้งนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแรนดอมนี้นะ ผู้อ่านขอให้ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ โชคดีร่ำรวยมีความสุขสมหวังสุขภาพดีแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่แรนดอมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ